ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ครับ ผมครับนายพลทัต นิลพันธุ์นะครับชื่อเล่นชื่อปาล์มนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับปีที่แล้วก็เล่นให้กับ TRANG FC นะครับ ก็ปีนี้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตรังนะครับมาร่วมกันเชียร์ TRANG FC ของเรานะครับ ปีนี้ก็จะเน้นนักฟุตบอลท้องถิ่นนะครับแล้วก็ นักฟุตบอลรุ่นเยาวชนนะครับเพื่อจะผลักดัน นักฟุตบอลรุ่นเยาวชน ขึ้นสู่อาชีพนะครับ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตรังด้วยครับครับ โอเคไหม
ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้รู้มั่งว่า TRANG FC TRANG FC TRANG FC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู